มองคือเรานี่ได้
อ๋อ โอ้ ใส่มองใส่มองโจ้มวง อ๋อสวัสดีฮะ
ใช่ไหมครับ
โอ้ ผมมาเบิ่งเขาเจ้าใส่มองใส่เบ็ดอยู่ห้วยกุนแฮ
ดูมันหนาวบ่
<laughs>
หนาวก็อดเอาครับบ่มีบ่มีอยู่มีกินครับ
อ๋อ อยู่คนละฝั่ง
เงี้ยเจ้าชิวซ่ากิน
มุ
กินอะไรบ่วะ
ไม่ไม่เจาะเจาะอะไรเมปะเนปะเน
เสมออีกเอ้ยมาแต่เช้าเริ่มมึงมาทายแล้ว
จากมุง
อ๋อเพิ่นจักน้ำเพิ่น
ไม่ยนที่มง
แต่อารมณ์
<laughs> แล้วแต่ลมอีก ปะโต
หนาวแห้งสายแน่
สายนี่เนาะ หกเจ็ดโมงตัว ตัวแล้วเนาะ จะเข้าโจ้ที่ไหนหรือสมอไหน โจ้เรื่อยๆเนาะอันส่วนส่วนมากส่วนมากเสียนโทษเท่าไหร่ ล่างอ่ะมองโรคยี
มองครึ่งมองซอกครึ่งมองสาม
เออมองสองเส้นครึ่งสามเส้น ส่วนมากได้กับปลาขาวแล้ววะ
เอาก็เสื่อมน้อย
ปลาเสื่อม อันเพิ่นนั่นได้ใส่เบ็ดบ่หัน
ครับครับ
ข้ามไปทางใด
ครับใส่เบ็ดไว้
ข้ามไปทางใดหัน ข้ามไปทางไหนหัน
นี่ย่างมาขี่รถมาแล้วนะ
ขี่รถไปทางนี้บ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นก่อน
ใส่เบ็ด
อืม กูหอยหน่วยใหญ่เถอะเฮ้ย หาอยู่หากินเนาะ
เอาสิลี
บ่หาก็บ่ได้กินเฮาเบ็ดไผนี่
เบ็ดกุนเหรอ
จะเอายังเอายังให้เหยื่อหัน
ขี่เดือนเหรอ
ไส้เดือน
ถ้าภาษาสองจิลี
จลีจลีเหมาะจลี
อืม นี่ครับขี่เดือนครับ
ใส่เป็นตัวเลยนี่
เออ
ใส่เป็นเหยื่อเป็นตัวเลย
แต่ปานยังหลอนอยู่อีกโอ้ไปทันเขา
เสื้อปลายังนี่ส่วนมากติดเหนียว
ปลาดุก
ปลาดุก
ปลาคอ
ปลาคอ
ปลากดน้อยโต
ปลากดปลากด จากลังนี่เบ็ดจากลังนี่
ผู้ สี่สิบกว่าลัง
สี่สิบกว่าลัง
อืม
แต่ละมือได้จากโต๊ะแต่ละมือ
เป็นโล
เป็นโล
อืม
ตัวเดียวก็เป็นโลก็มีเหรอวะ
บ่แล้ว
เป็นสิบ
เออสิบโตแล้วจ่อโลลูก
บ่ โอ้คืออยู่แค่วันนี้นี่
ถ้ามาก้านได้เป็นโลแล้วถ้าบ่มาก้านก็พอปน
มาก้านอยู่บ่นี่
บ่
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ต่อเช้าทีเดียวเลย
อ่า
อ๋อ เลือกไม้ดีๆทำได้ดี
เนี่ยแต่เพิ่นสิให้แล้ว
ๆแล้วแต่เพิ่นสิให้ขอน้ำเพิ่นแล้วทุกยากลูกเต้าหาลูกหลานหาอยู่หากินเลย
อืม
เอาพอได้อยู่ได้กินนี่นะ เนาะ
อืม
อันนี้อยู่ไอ้ห้วยไอ้หยังกุดแฮ
ตะกี้ก็มาเอาตัวเมียเด็กโลหรือเปล่า
ใส่ปลาอยู่ใต้สะพานนะ
มันบ่ได้เลิกดูอีกเลย
ใส่มองใต้สะพานนี่นะ
อืม น้ำมันใส เนื้อปลามัน
การเนาะ
ก็ขึ้นมา
คุณแล้วพอดีมื้ออื่นโอ้ขันท่านเรายามมองสิเบิ่งเรายามมองเลยมื้ออื่น
ปลามูเราเต็มหม้อ
เนาะ
เออปลาสองเส้นครึ่ง
อ่าอันนี้อยู่ ห้วยกุดแห่ อ่าเส้นทางบ้านบ้านโนนสะอาดทะลุบ้านอีกุดนะครับตรงนี้นะ อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครเฮา
นี่เราบอกที่นี่ได้
ห้วยกุดแห่แต่ก่อนมันก็ แคบกว่านี้นะครับแต่ว่าเขาลอกเขายังแล้วก็กว้างใหญ่น้ำก็ลึกเด้ สมัยตะกี้นี่ก็น้ำบ่ลึกปานนี้ มือนี่ก็ลึกแล้ว ปลากันเยอะย่ำได้เขาสิพาปลาเด้เราอยากมาเบิ่งเขาพาปลา
น้ำบกและไอ้เอ้ย
น้ำบกพุ่นละเดือน
ปานไฟสลงไอ้
เดือนมีนาเมษาพุ่นบ่ เนาะ
มือเจ้าองศาสิบเจ็ดองศาแล้วสบาย
เฮ้ยมันตอดแล้วบ่นี่มันตอดแล้วบ่นี่มันคือติงติ๊ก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  ปลาขาวน้อยตอดบ่เฮ้ยปลาเฮ้ยเฮ้ยเด้เด้เด้เฮ้ยถึกเลยเฮ้ย ปลาปลายังนี่ปลาบูเฮ้ย ปลาเป้าฮะ
เป้ากัดหำมึงไง
ปลาเป้าไอ เอาออกไหมเฮ้ยปลาปักเป้าเฮ้ยกินเบ็ดเสย
แม่หาท่าเลยนู่น
<laughs> เอาไอ้นี่ได้ปลาเป้าเสยนี่ เอาออกดูจกออกดูนี่
เออจ้องมันกัดกูนะ
มันกัดปลาปักเป้านี่
เออ
อันกับกล้าฮะปลาเป้าฮะ
เออ
ฮะอะไรอะไรไปอะมากับกล้าหากันเสียงกันไหนโน
กัดหางแล้วปล่อยเบิ่งเลยหูน่ะ
ฮะ
ลงในน้ำพุ่นไหน
ไหน
มันกัดมึงไหน
ฮะมันกัดหาเบิ้งไม่ว่างว่างว่างก่อน โอ้ปลาปลากระเป้า
ไหวพี่นุปลาปลากระเป๋านุ
กินเฉยเลย <laughs> อะไรจ้าได้เสียเป่าให้ไหน
ไม่ใช่สิ
นี่นี่เนื้อปุ้งครับมันปุ้ง มันเป่าลมมึงมันเป่าลม อันเบื่อเนาะ โอ้เบิ่งมันเห็ดปลามันเห็ดอ้วนๆไหมมันเห็ดเป็นอ้วนๆอุปุกอุปุกไหม
เออเฮ็ดท้องปุ้ง
<laughs> น่ารักเลย
แถวบ้านแถวเอื้นปลาเนี่ยครับมึงก็ว่าดู
เสียโชว์ให้ลองเสียนดูนะ ปักเป้าเนาะ ทางลาวก็เอิ้นปลาปักเป้าคือกันเนาะ โอ้เอาเอาไปไปไป มันเร็วขนาดเนาะแป๊บเดียวกินเลยเบ็ดนี่ ไปไปไป
ไหวด้วยลูก
ปูดไปแล้วปุ๊ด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 โอ้ยอย่างเร็วพูนพูนเห็นแต่ไผ่น้ำพุ่นหน่อไม้มีบ่หน่อไม้ หน่อไม้ก็ลายได้หน่อไม้ โอ้น้ำลึก โอ้เหลียวบ่เห็นดอก อ๋อ นี่แหละครับวิถีชีวิตนะครับบ้านนอกคอกนาเฮานะครับหาอยู่หากินนะครับ ใส่เบ็ดใส่มองนะครับก็วิถีชีวิตธรรมชาติบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละนะครับ หาอยู่หากินเพื่อนเว่านะครับแล้ว บ่หาก็บ่ได้อยู่บ่หาก็บ่ได้กินนะครับเอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ